สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ONLYBAKE by Dori Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปทำลูกชิ้นไก่โฮมเมดกันค่ะ สูตรนี้นะคะไม่ต้องนวดมือให้เมื่อยค่ะ ใช้เครื่องปั่นอย่างเดียวก็สามารถทำลูกชิ้นทานเองที่บ้านได้ง่ายๆกันเลยค่ะ สูตรนี้เพื่อนๆอาจจะไป adapt กับลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นหมู เอ็นไก่ เอ็นหมู อะไรอย่างนี้ก็ได้เลยนะคะ แต่วันนี้เราจะทำลูกชิ้นไก่กันค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำน้ำปรุงรสสำหรับไก่ สองกิโลกันเลยค่ะ ขั้นแรกก็ใส่ผงปรุงรสหมู สี่ช้อนโต๊ะ พริกไทย สองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สี่ช้อนโต๊ะ เกลือ สองช้อนชา ผงฟู สองช้อนโต๊ะ แล้วก็แป้งข้าวโพดอีก หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ตามด้วยน้ำเย็นจัดอีก ห้าร้อยกรัมค่ะ เห็นมันปุดๆอย่างนี้นี่ก็เป็นพอผงฟูของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะคนให้มันเข้ากันค่ะ รู้สึกถ้วยจะเล็กไปนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็นชามใหญ่นิดนึงค่ะ ก็คนให้เข้ากันดีนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวอีก สี่ช้อนโต๊ะค่ะ คนแล้วก็พักทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนของเนื้อไก่กันค่ะ เราจะใช้เนื้อไก่บดละเอียด สองกิโลกรัมนะคะ เนื้อไก่ที่ใช้นะคะ ก็เป็นเนื้อไก่ที่นำไปแช่ช่องฟรีซสักแป๊บหนึ่งเพื่อให้มันเย็นตัวลงนะคะ เพื่อให้เวลาปั่นเนี่ยเนื้อไก่ของเราจะกักเก็บความเย็นไว้นะคะ ทำให้ตัวเนื้อลูกชิ้นเนี่ยมีความเด้งมากขึ้นค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเทน้ำปรุงรสลงไปผสมเลยค่ะ แล้วก็อาจจะนวดด้วยมือหรือว่าไม้พายคนเอาก็ได้นะคะ แต่ว่าพอดี สองกิโลเนี่ยมันเยอะเกินไปค่ะ ใช้มือนวดไม่ไหวนะคะ ก็ใช้ไม้พายคนเอาเลยค่ะ โอเค พอเราคนให้มันเข้าเนื้อสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็นำลงไปปั่นเลยค่ะ ปั่นเนี่ยก็ใช้เวลานานนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้มือนวดเลย เราจะต้องปั่นจนเนื้อเนี่ยละเอียดเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะใส่น้ำแข็งบดลงไปสักนิดนึงเพื่อให้เวลาปั่นเนี่ยเนื้อไก่ของเรากักเก็บความเย็นเอาไว้นะคะ จะได้มีความเด้งของลูกชิ้นมากขึ้นค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะปั่นจับเวลาได้สักประมาณ หนึ่งนาทีนะคะ ปั่นต่อครั้ง ก็เดี๋ยวเราจะปั่นแล้วก็ทำไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะคะ เนื้อที่ได้นะคะก็จะต้องเนียนแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราปั่นเนื้อไม่เนียนเนี่ย เวลาเอาไปต้มลูกชิ้นน่ะนะคะ เนื้อลูกชิ้นเราก็จะไม่เนียนไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจุดนี้เราต้องระวังค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทำส่วนที่เหลือต่อให้เสร็จนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือทั้งหมด สองกิโลกรัมของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะแรปปิดหน้านิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำไปแช่ช่องฟรีซประมาณ หนึ่งชั่วโมงค่ะ เพื่อให้เนื้อไก่ของเราเย็นนะคะ แต่อย่าให้แข็งนะคะ เอาแค่เย็นพอค่ะ ครบ หนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเรานำเนื้อไก่ออกมานะคะ เพื่อจะเตรียมทำลูกชิ้นกันเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมน้ำเย็นกับช้อน เอาไว้ล้างช้อนกันเนื้อไก่ติดนะคะ ขั้นตอนการปั้นลูกชิ้นนะคะ ก็ใส่ถุงมือแล้วก็บีบไก่ขึ้นมาค่ะ แล้วก็บีบให้เนื้อไก่ออกมารูตรงกลางของนิ้วของเรานะคะ แล้วก็ใช้ช้อนเนี่ยนะคะ ปาดค่ะ แล้วก็ลงหม้อ เดี๋ยวดูกันอีกทีนะคะว่าบีบลูกชิ้นยังไง พยายามบีบให้มันกลมนะคะ แล้วก็ขนาดของความใหญ่เนี่ย ก็บีบตามขนาดที่เราต้องการเลยค่ะ น้ำที่ใช้ต้มลูกชิ้นนะคะ เราจะต้มจนมันเดือดจัดนะคะ แล้วก็หรี่จนไฟอ่อนสุดเพื่อไม่ให้มีน้ำเนี่ยนะคะ ปุดๆๆออกมาค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาต้มลูกชิ้นเนี่ย ลูกชิ้นเราจะไม่แตกออกจากกันนะคะ เราจะใส่ลูกชิ้นลงไปนะคะ แล้วก็ต้มจนสุกดีนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็นำลูกชิ้นเนี่ยไปสะเด็ดแล้วก็น็อกในน้ำเย็นจัดนะคะ เพื่อให้ลูกชิ้นเราคลายตัวแล้วก็มีความเด้งมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวก็จะใส่น้ำแข็งลงไปด้วยเพื่อให้มันมีความเย็นจัดจริงๆค่ะ ลูกชิ้นที่หายร้อนแล้วนะคะ คลายความร้อนออกหมดแล้วก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อข้างในกันเลยค่ะ สัมผัสภายนอกก็มีความเด้งนะคะ เนื้อข้างในก็เด้งๆไปเลยค่ะ รสชาตินี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ อร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันนะคะ